สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ BR นะครับ BR นี่เราเล่นแบบบ่อยกันมากๆเลย แต่อันนี้เนี่ยเป็น BR ยีราฟนั่นเองนี่เราจะมาไฟกัน
ยีราฟคอยาว
อยากเล่นมานานละอยากเป็นยีราฟ
ใช่ แต่ว่า
ก็เป็นบ้านบ่อยๆดิจะได้เป็นยีราฟ
ไว้
จาก <laughs> ได้เป็นคนละอย่างกันแล้วยีราฟคอยาวใช่ไหมลอกการบ้านอ่ะโอเค
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราลองไปไฟกันดูนะครับ แต่ว่าแกเล่นได้เหรอเจ้าหมีแกเป็นหมีนะ
เล่นได้หมดอะบอกเลยไม่เคยเจอหมีคอยาวเหรอฮะ
อ่ะ
ทำให้บ่อยๆอะย้อนไปดูคลิปดิ
<laughs>
โอ้มีบอสเนี่ยหมีคอยาวประจำ
ทุกคน นี่ฉันได้เป็นยีราฟแล้วเจอนี่โอ้โหดูยีราฟเขาจะมีเกาะด้วยโอ้ดูเจ้าหมีดูเจ้าหมี โอ้น่ารักมาก เอาตายได้ไงอ่ะโอ้ยโดนแกนดี้
โดนกิน
กิน <laughs>
ยายไม่ได้ตั้งใจกินนะ แต่ยายก็แอบสะใจอยู่นิดหน่อย
เอาได้เดี๋ยวก่อนแกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ว้า
เดี๋ยวนะ โทษทีนะประเด็นคือกินอะไรได้บ้างเนี่ย
บูลลี่อ่ะ เดี๋ยวบูลลี่ยันหน้าปกเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อุ๊ย ผลไม้หายากมากๆเลยเจ้าหวีเนี่ย
แกไม่กินผลปีศาจไปเลยล่ะ
เฮ้ย ผลปีศาจ
กินมันกี้ดีลูฟี่ไปเลยอ่ะ
<laughs> มีแต่คนบอกให้เล่น Blox Fruits อ่ะไม่ได้กลับไปเล่นนานแล้วเนี่ย
จ้าเอ
โอ้โห คุณบอดี้
มัมมัม
โอ้โห800แล้วเหรอทำไมเร็วจัง
รู้จักไหมคำว่าโกง
อะไรเนี่ยเติมเหรอ
ไม่ได้เติม
โอ้โหดูคูบอดี้นะครับคอยาวมากๆตัวใหญ่มากๆเลยนี่บีอายีราฟอะไรเนี่ยก็กินผลไม้ก่อน
ตัวใหญ่จังอ่ะว้ายตัวใหญ่มาหา
อุ้ยเจ้าหมีระวังข้างหลัง
ตัวใหญ่มาหาให้ไม่เอา
อุ้ยลากพัฒนาแล้ว ดีก่อนเจ้าหมีเอาเข้า warp เลยเหรอ warp ได้ด้วยเหรอเจ้าหมีข้างหลังมันมา
วับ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 มาดิ
จุกไว้จุกไว้จุกไว้
ปุ๊บ
จุกไว้
ไว้มาดิแกมา
จุกไว้จุกไว้นั่นแหละมันมาไม่ได้
โอ้ ย easy บอกเลยหมีอ่ะหมี easy ดิว้าย
แย่แล้วดูมันจะกินได้เลย
ไปกินตัวอื่นดิ
โอ้ยมันเขมือบ
เข้มแข็งไว้พวกเราอดทนไว้
โอ้โห
ว้ายตัวใหญ่อะตัวสีดำเนี่ยมันตัวใหญ่มากเลยระวังนะเจ้าต่อตอปิโด
โอ้ยเก็บสายฟ้าคืออะไรอ่ะ เอ้ามันตายได้ไงอ่ะ
ไว้ ยีราฟลื่น
<laughs> ลืมเลย
ยีราฟลื่นยีราฟลื่น
นั่นน่ะดิเราต้องเติบโตนะครับตอนนี้โอ้โหบอดี้ที่หนึ่งแล้วเหรออะไรเนี่ย
ใช่ มันหนีตลอดอะไม่รู้อะเจอใครก็หนีหมดเนี่ย
นี่ครับ ใครที่หนึ่งจะมีมงกุฎข้างบนนะครับทุกคนในเกม BR เนี่ยอ๋อทุกคนคือ BR ปกติมันจะมีให้จุกใช่ปะอันเนี้ยจุกแบบใหม่จุกแบบ warp ได้เนี่ย
วับ
นี่ warp มาอีกที่หนึ่ง อ๋อเข้าใจแล้วเอาไว้หนีตัวใหญ่แน่เลย โอเคมาแล้ว
เราพวกเดียวกันเราพวกเดียวกันเราไม่ทำร้ายกันเองเนาะ
อ๋อแน่ใจหรอก็มีแค่พวกเราเล่นน่ะ
วัว
อ๋อ เออ เอาแล้วแกนี่กินใครอ่ะ
ฉันไม่ได้กินเลยมันมาหาฉันแล้วมันก็ตายเองอ่ะ
นี่ ฉันกินตัวนี้ดีกว่าตัวเล็กยีราฟตัวนี้ เจ้าตัวเล็กไปไหน กดชิปวิ่งได้ปะวิ่งไม่ได้ ไม่ให้โล่เก็บโล่ก่อนนี่เก็บโล่เอ้ยแต่ว่ามันไม่มี speed หรอทุกคน นี่แน่
กดชิปกดชิป
กดชิปมันก็ไม่วิ่งอ่ะ
ของฉันมันวิ่งนะแต่มันวิ่งแบบด็อกแดกด็อกแดกด็อกแดกอะ
แกต้องรอมันมี delay shift อ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องรอมันถึงจะวิ่งแต่ว่ามันจะวิ่งช้า
แล้วเจ้าหมีแกเปลี่ยนสีได้ไงอ่ะ skin เหรอ
ใช่ skin
ไม่มีอ่ะต้องไปเปิดอ่ะดิใช่ปะ
ไม่ต้องไปเปิดนี่อยากไปเปิดปะล่ะฮะ
เดี๋ยวหมุนวงล้อก่อนแป๊บนึง เน่
แป๊บนึงเดี๋ยวพาไปเปิดให้มาเปิดให้
เปิดอะไรแล้วแกจะเข้ามาทำไม
เปิดวงล้อเนี่ยเปิดวงล้อแกได้ไปเปิดเลย
เข้ามาทำไมเนี่ย
เกเปล่า เขาเสียดายแต้มเอาแต้มมาฝากที่ฉันหน่อยก็ได้มา
โอ้ย
เร็ว
เห็นนั่นปะ มันมีเขียนว่า
ไม่เห็น
Kill all player เห็นปะ
เห็น
เอาเดี๋ยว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 ขอใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก่อน
อย่า อย่า
คือถ้าเราตามไม่ทันนะครับเราก็ใช้ทางลัดนะครับก็คือ Kill all player ที่อยู่ตรงนี้นั่นเองนี่ครับ มาพอดีเลย
เดี๋ยวแต่เราไม่รังแกกันไงเราพวกเดียวกันนะ
299 เอง เอาไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเหรอ เอาไปไหนกันหมดชั้นที่1แล้วเหรอโอ้โหนี่ครับทางลัดนะครับ
แค่2,000แล้วเป็นที่หนึ่งภูมิใจไหมล่ะฮะ
<laughs> ดูคนอื่นนะครับ11 5เนี่ยเจ้าหวี10แล้ว
เดี๋ยวแป๊บเดียวเธอก็แซงแกได้เองอะจะไม่กลัว
<laughs> มันต้องเริ่มใหม่ดิถึงจะสนุก
คนอื่นเริ่มใหม่แกที่หนึ่งคนเดียวแกบ้าปะเนี่ยฮะเนี่ย
แกโดนแน่เจ้าหวี
ไม่โดนหรอกบอกไว้ก่อนเลยหมีผิว
ยีราฟแกแปลกกว่าเพื่อนแกต้องโดนแกคือยีราฟสีดำปกติเขามีแกะดำนี่ยีราฟดำโดนแน่
อะไรนะ
โดนหรอกมาเลยนี่แน่
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมันวาร์ป
วาร์ปเลย
เดี๋ยวนะ
หนีมันวาร์ปหนี
นี่แน่
โดนแน่
ไม่มีทางออก มาเหอะ
ทำไมมันไวจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปหน่อยน้อง
โอ้
พี่ไม่ได้ตั้งใจนะน้องแค่น้องเดินมาขวางพี่เอง
แกนี่อะไรเนี่ย
ยายเป็นทีเอก
เกกะนี่แหละ
หนีอย่า
มันวาร์ปอีกแล้วเจ้าหวีแกโกงอ่ะ
นี่โกงซะหน่อยมันมีวาร์ปก็ต้องใช้สิแกบ้าเปล่าวะ
แกต้องโดนแกต้องโดน
มาเหอะให้มาเหอะให้มา20 ล้านตัวเลย
แกต้องโดนโดนแน่
ไม่โดนหรอกบอกไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวนะมัน5,000แล้วนี่หว่า <laughs> ไปแล้วว้าย
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่แหละเรียบร้อย
ว้าย
นี่แหละเขาเรียกว่าให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวโซนะนะ
เป็นไงล่ะ
อะไรเนี่ย
แกนี่มาอยู่ไหน
เจ้าหวีแล้วแกเปิดยังไงอ่ะก็คือต้องมาเปิดกาชาเหรอ
อะไร แต่แกต้องได้50กะโหลกแล้วแกค่อยเปิดกาชา
Oh my god.
โอ้โห คือต้องคิวให้ได้50กะโหลกว่างั้นยากมากเปิดด้วยอันนี้ได้ไหม อ่ะ145 Robux เอง ขอสักตัวดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไร ตะเดงอุ้ย โอ้โหได้ยีราฟเขียวอ่ะ ก็ไม่อยากได้สีเขียวตัวนี้ อยากได้ตัว 2% อ่ะเราก็เปลี่ยน skin ใช่ไหม ฟึบโอ้โหทำไมยีราฟเหมือนกบเลยเดี๋ยวไปดูสิมันหน้าตาเป็นยังไง เอ้า เดี๋ยว หน้าตาไม่เหมือนยีราฟเลย นี่มันอาปาก้าชัดๆอ่ะ เดี๋ยว
ไว้ตัวอะไรอ่ะดูดิหมีไปดูดิตัวอะไรแปลกอ่ะ
อาปากก้าอาปาก้า
อัปปาก้าวาย
วายวาย
งงมากเลย
วายอัปปา
วาย
อ่ะ
ก้า
วายแย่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 
วายมานี่มามัมมัมแล้วมัมมัมแล้วปากก้า
ทำไมได้ตัวนี้อ่ะ
มาให้หม่ำเร็ว
ปากก้าน่ารักจังเลยอ่ะเดี๋ยวขอเล่นด้วยคนดิอาปากกา
ฉันไม่เล่นกับพวกแก
กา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  อันนี้เป็นอาปาก้าหรือตัวอะไรอ่ะฮะ
ไม่หนีแล้ว
อาปาก้านี่เป็นญาติกับยีราฟรู้เปล่า
หรอ
ไม่รู้ฉันมั่ว
ไม่รู้อ่ะฉันมาอยู่ในโซน VIP แล้วแกเข้ามาไม่ได้
โอ้โห
แกอยู่ไปเถอะ VIP เดี๋ยวพอแกออกมาปุ๊บฉันก็กินแกเองเลย
นี่ฉันจะเพิ่มความสูง อ่ะระหว่างนี้ขอปั๊มก่อนละกันเดี๋ยวนะมีอะไรให้หมุนล้อฟรีอ่ะ สปิน หมุนได้อะไร ตะดึงอุ้ยได้50กะโหลก โอเคอย่างนี้เราก็สุ่มเพิ่มได้อ่ะสิ แต่ว่าได้ตัวนี้แล้วว่าอาปาก้า ขอเก็บก่อน
จ้าเอ๋ไปไหนจ้าคนสวย
อุ้ยแกขึ้นกันเยอะแล้วอย่ามาใกล้ฉันสิ
ไปหนีวาร์ปเหรอตาม
อย่ามายุ่งกับฉันไปแล้วจ้า
อะไร เจ็ด
พวกแกก็เป็นแค่ปศุสัตว์ของฉันแหละบอกไว้ก่อนเลย เนี่ยฉันน่ะนะฟาร์มเก่งปะล่ะหนียอดนักฟาร์มบอกเลย
โอ้โห นี่แกจะ100,000แล้วว่า
ใช่ทำไมแกมีปัญหาอะไรฮะอย่านะแกคิดว่าแกเข้าวาร์ปแล้วฉันจะเข้าไม่ได้เหรอฮะ
โจ โอ้ยติด
ติดอะไรฮะ ไหน อะไรทำไม อ๋อได้นี่หย่อนเลย
นี่ โอ้ย
หย่อนก้นเข้าวาร์ป นี่
อะไรเนี่ยได้เจ้าหวีแกเล่นอย่างงี้ใช่ปะ
หย่อนก้นเข้าวาร์ป
นี่
นี่เด้ อะไรอ่ะขี้โกงอ่ะ
เรียบร้อย
โกงอ่ะ
คิวหวีแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดคิวหวีแล้วทุกคน
นี่ไง
โอเค เอาละทางสะดวกละ
ตอนนี้พวกเราเป็นอิสระ
อิสระบ้าเลยมันยังไม่ตายนั่นน่ะ
นะเอา
กลับมาได้
แกเติม Robux ฉันก็เติม Robux ได้ฉันเติม Robux ไม่มีวันตาย
โว้ยอะไรเนี่ยไม
แย่ละ แย่ละ
่
ดู
เจ้าบ้าเอ้ย
ดิหมดเลยพวกมัน
ไปแล้ว
เจ้าบ้า
หมดเลย
หนีแล้วหนีแล้วทุกต่อไปเลยไปแล้ว
เอ้ย
รู้จักเป้า
จ้า
Attack on Titan
ฮะโรบอกอมตะเหรอตายแล้ว
บอกไว้ก่อนเลยมี OP ว้า
ดูเจ้าหวีดิอะไรเนี่ย
นี่ว้าว
เอาตรงๆนะขอพูดอะไรจากใจอย่างหนึ่งได้ไหม
ว้าวว้าว
โอ้ย
เล่นคนเดียววะอย่างเงี้ย
เออใช่เห็นด้วยไปเล่นคนเดียวไป
เล่นคนเดียวบอกไว้ก่อนเลยว้า
แล้วตัวนี้มันจะกินฉัน
ว ว้ารู้จักไดโนเสาร์เปล่า
มานี่เดี๋ยวเคี้ยวให้ ไปหนีแล้วต่อหนี
ไหนกินเหรอ นี่แน่เรียบร้อยอุ้ยตัวนู้นเยอะกว่าไปกินตัวนู้นก่อนดีกว่า นี่แน่
โอ้โห
สะใจจริงๆเลยเย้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 มองอะไรอะเอาเด็ก เด็กหน่อย ฮะ
คุณพ่อขออยู่ด้วย
อะไร แกไม่ใช่ลูกฉันฉันเป็นยีราฟ
อ้าว อ้าว อ้าว
คุณพ่อ
แกไม่ใช่ลูกฉันฉันเป็นยีราฟแกเป็นตัวอะไรอาบังก้าเหรอฮะ
ขออยู่ด้วย ขออยู่ทีมด้วย
จะอยู่ด้วยเหรอ
ทำไมแกทำเงี้ยแกลืมอุดมการณ์ของเราไปแล้วเหรอ
ฮะ อุดมการณ์มีค่าที่ไหนบอกไว้ก่อนเลย
ทำไมแกทำอย่างเงี้ยคุณพ่อครับพ่อ
นี่ไงคุณพ่อใครเป็นลูกใครเป็นพ่อแกฉันไม่มีลูกอย่างแกบอกไว้ก่อนเลย
โอ้
ไปเล่นด้วยแล้ว
แรงมาก
มีปัญหาอะไรฮะ บอกไว้ก่อนเลยนะแค่ฉันกระดิกจิ๋วนิดเดียวพวกแกก็ตายกันหมดแล้ว
ทานอสเหรอฮะ
โอเคเดี๋ยวไปไกลอะเดี๋ยวไปไกลเดี๋ยวไปไกลแล้วก็หมุน
ทำไม
อย่ามาใกล้ยายนะ
นี่ไง แค่กระดิกนิ้วนิดเดียวก็ตายกันหมดแล้วอะครับพี่น้องนี่ยีราฟมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะเนี่ยมันเดินเข้าไม่ได้ใช่ไหมเดินเข้ามาไม่ได้ใช่ไหมนี่ถ้าจะเดินได้บอกไว้ก่อนเลย
ไหนเข้าให้ดูดิ ดีไง
นี่ไงนี่หย่อนก้นเข้าวาร์ป
หย่อนก้นเข้าเฉย
ยุบเป็นไงนี่ไงเป็นไงล่ะฮะ
โอ้อะไรเนี่ย
กิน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 ตัวสูงสูงเดี๋ยวฉันจะไปถ่ายแบบบอกไว้ก่อนเลยจะไปเป็นนายแบบตัวต้องสูงไว้ก่อนบอกไว้ก่อนเลยเขารับ185ใช่ไหมของฉันเนี่ยรับไปเลย5 เมตร
ยีราฟอะไรสีดำ
ยีราฟหมีไงยีราฟหมีตอร์ปิโดเข้าใจเปล่าอยู่ในช่องต่อตอร์ปิโด ติดตามกันด้วย ไม่ติดตามไปขี้ใส่พี่ต่อตอนนี้แหละ
พอเลยไม่เอา โอ้ย ไปแล้ว